สวัสดี FC ทุกท่านมากันอีกแล้ว
พี่มองกล้องเลย
วันนี้นะครับ
มองกล้อง
ชาฮากระจาย เริ่มมาแสดงกันอีกครั้ง หลังจากที่
อันนี้เผื่อเขาสปอนเซอร์ได้เข้า
ไม่มีงานกันไปหลายวันนะเก็บให้เรียบร้อยกัน หลังจากที่งานยุ่งไปหลายวันไม่ได้ปล่อยคลิปออกมา
เผื่อสปอนเซอร์จะเข้า
วันนี้เราก็จะปล่อยคลิป ใครที่ดูฮะชาฮากระจายอยู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะ
กดเลยดีกว่าครับ
subscribe ด้วยเอาติดตามด้วยคุณคงพลอย่าดูเฉยๆอย่าหายใจทิ้งยังไงขอก็เป็นค่ามาม่ากันบ้างนะ นิทานสั้นวันนี้นะ นิทานสั้นวันนี้นะ
เรื่องอะไรปะ
เอาเรื่องซ่อนเงินเมีย
เรื่องเท่ากันมันไม่สนุก
เรื่องอะไร
วันนี้จะเล่าเรื่อง รีไซเคิล
เอาว่าไป
มีชาวอินเดียกับคนไทยเขาเป็นเพื่อนกัน เพื่อนรักกันเลยวันนี้วันนึงเขานัดกันมาที่โรงแรมมากินข้าวผัดกุ้ง คนไทยก็กิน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 ไปแกะเปลือกกุ้งเสร็จก็ทิ้งคนอินเดียเห็นนะดิ เฮ้ยอยู่ทิ้งทำไม
แล้วไงต่อ
บ้านฉันไม่ทิ้งนะบ้านฉันเอาไปเข้าเครื่องทำเป็นข้าวเกรียบกุ้งรีไซเคิลส่งมาขายประเทศไทยนี่แม่งบัฟเราเลยเว้ย
แค่เนี้ย
อะยังที่
อ๋อ
เสร็จปุ๊บคนไทยก็โอ้ยคนไทยเขาไม่ได้สนใจอะไรใช่ไหมหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ
มันก็ง่ายไป โอ้
ก็ กินข้าวเสร็จ ก็เคี้ยวหมากฝรั่ง
โห
เคี้ยวหมากฝรั่งเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวไปพอเคี้ยวหมากฝรั่งเสร็จ มันหมดรสหวานแล้วมันจืดแล้วก็คายทิ้ง พออินเดียถามว่า เอ้า อยู่ทิ้งทำไม ก็บอกว่า ก็มันรสจืดมันจืดแล้วอ่ะเขาก็เลยไม่กิน ประเทศไอไม่ต้องเอาไปใส่เครื่องรีไซเคิลทำถุงยางส่งมาขายประเทศไทย เอาไอ้เฮียนี่สอง choice แล้วไอ้คนไทยก็ขึ้นดิโมโหดิ ก็เลยถามอินเดียกลับไปว่า แล้วถุงยางบ้านอยู่ใช้แล้วทิ้งไหมเขาบอกเอาทิ้งดิสกปรกเก็บไว้ทำไมอ่ะ คนไทยบอกบ้านไอไม่ทิ้ง ใช้เสร็จแล้วก็เข้าใส่เครื่องรีไซเคิลทำหมากฝรั่งส่งไปขายที่อินเดียต่อ
อ๋อ
อ๋อ
บัฟกันนะ
อ๋อ จบเลย
ง่ายๆ
ไม่จบเลยเรื่อง โอ้โห
หาไหม
หาว
มันเสือกไปเกทับกันได้ยังไง
มันพีคตอนจบเนี่ย
พลิกตอนจบเนี่ย
อีกเรื่องนะ
เอาเรื่องเหรอ
จัดไปเอาดิโอ้โห
เรื่องนี้มันเรื่องสั้นหน่อยนะ
ไม่เอาสั้นเอายาว
เรื่องนี้เรื่องไทยมุง
ๆ
มีหนุ่มคนหนึ่ง ชอบ มุง เรื่องเหตุอุบัติเหตุอะไรเนี่ยเป็นชีวิตจิตใจเลย ชอบมุงไทยมุงมาก ทีนี้มีอยู่มาวันหนึ่ง ก็เห็นคนกำลังมุงกันเต็มเลย
อืม
เขาดูอะไรกันวะไอ้เหี้ยนี่ก็ชะเง้อก็ไม่เห็นมอง ลอดขวางขามองซ้ายมองขวาก็ไม่เห็นเนาะอยากความอยากดูนะมันเป็นนิสัยแล้วไทยมุง ก็คิดแผนในใจเลยว่า ถ้าเราตะโกนคำนี้เข้าไปเนี่ยเขาต้องแหวกเข้าไปดูแน่เลย
อ่ะ
ก็ตะโกนเข้าไปเลยว่า
โอนว่า
ขอโทษนะครับ คนตายนะเป็นเมียผม ผมขอเข้าไปดูเมียหน่อย
อ่า
คนก็แตกฮือเลย
อ่า
ไอ้นี่เดินเข้าไป
หมาตายอะ
รถชนหมาตาย ถอยกลับแทบไม่ทันอ่ะ ไอ้เหี้ยคนมองไอ้นี่เป็นเมียเป็นหมาหรือเปล่า
เราได้หานะ
ได้สองฮาครับชาฮากระจายนะ
หมดยัง
วันนี้สำหรับวันนี้เอาวันละสองเรื่องขอร้องอย่าตัดโฆษณาของลุงทิ้งนะทุกคนนะดูโฆษณาด้วยลุงเอ๋ยเพื่อจะได้ค่ามาม่ากันบ้างนะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตาม
กดไลค์กดแชร์ไปแล้วนะ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเสียเปิ้ลเข้ายัง โอเคจากระจายนะอย่าลืมฟังเรื่องเสือกับคังคกด้วยนะ ทำไปแล้ว ขอบคุณครับสวัสดีครับ